ผมจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Fractal นั่นเอง ภายในวิเดียวเนี่ย volume มันมานะครับ win แล้วเห็นไหม Fractal อยู่ด้านบนนะครับ ไม้แรกเราไม่ได้เรามาเล่นไม้สองกลางแท่ง สามไม้แล้ววันนี้สุดยอด yes ก็วันนี้เข้าสู่วันที่สามนะครับ มาดึกอีกแล้วเนาะวันนี้นะครับผมจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Fractal นั่นเอง แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ เรามาตั้งค่า indicator กันก่อนครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เรามาที่มุมซ้ายล่างเหมือนเดิม กดเครื่องมือตัวชี้วัดนะครับ ไปที่ยอดนิยม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่คำว่า Fractal นะครับ กดเข้าไป เราจะใช้ค่ามาตรฐานนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราสับสนได้นะเอ่อผมจะเปลี่ยนเขียวเป็นแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแดงเป็นเขียว อ่า แล้วเราก็กดสมัครใช้งานครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกัน ถ้ามี Fractal เป็นลูกศรอยู่ด้านล่างแท่งเทียน เราจะมองหาโอกาสการซื้อขึ้นนะครับ แบบนี้เห็นไหมว่าถ้าเราซื้อขึ้นเห็นไหมมันก็ขึ้นไปเลยหลาย ๆ แท่งนะครับ ส่วนเงื่อนไขการซื้อลงทันทีที่มี Fractal ปรากฏขึ้นอยู่ด้านบน เราจะมองหาโอกาสการซื้อลงครับเพื่อนๆ เห็นไหมว่าพอมันมีด้านบนมันก็ลงมาเลย อันนี้ก็คือจะ win นะครับ หลักๆ ง่ายๆ แค่นี้นะครับอ่าแต่ทีเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่ง ข้อควรระวังก็คือ Fractal เนี่ยมันจะมาย้อนหลังนะครับประมาณ สอง แท่งนะครับ แท่งหรือ สอง แท่ง บางทีเนี่ยมันก็ปรากฏเลยในแท่งแรก แต่พอแท่งเทียนผ่านไปแท่งถึงหรือ สอง แท่งนะครับ ถ้าแท่ง confirm มันไม่ปรากฏขึ้น ลูกศรมันอาจจะหายเลยก็ได้ ทีเนี้ยเราก็จะมีอยู่ สอง ทางเลือกเท่านั้น หนึ่ง เราจะหยุดการเทรดไม้นั้น ถ้ามัน win ก็จบถูกไหมฮะ แต่ถ้ามัน loss ล่ะ คือสูตรปกติที่เราเทรดกันเนี่ย เราจะทบอยู่ประมาณ สาม ไม้ทุกครั้งใช่ไหมฮะ แต่ถ้าลูกศรมันหายเราเลือกได้ว่าเราจะทบต่อ หรือเราจะ cut ทิ้ง อันนี้ก็เป็นทางเลือกของเราในการใช้ indicator นี้นะครับ นี่เป็นข้อควรระวัง กับอีกลักษณะหนึ่งอ่าแบบนี้นะครับ มีลูกศรด้านบน และลูกศรด้านล่างปรากฏขึ้นพร้อมกัน อันนี้ห้ามเทรดนะครับ แนะนำว่าห้ามเทรด กับอีกแบบหนึ่งแท่งเทียนชุดนี้ครับ มี Fractal มาอยู่ด้านบนเป็นลูกศรอยู่ด้านบน เราจะมองหาโอกาสการซื้อลงถูกไหม ปรากฏว่ามาแท่งนี้เรารอจังหวะแล้วนะครับ หรือเราอาจจะ sell ไปแล้ว ปรากฏว่าแท่งเทียนถัดไปมีลูกศรอยู่ด้านล่าง แทนที่เราจะทบขาลง เราอาจจะเปลี่ยนเป็นการทบขาขึ้น ถ้ามันติดกันแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้แบบนี้เนาะหลักการ Fractal มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองเทรดกันครับ วันนี้ผมจะใช้เวลาสัก สามสิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะในการเทรดดูว่าวันนี้จากพอร์ต พันห้าร้อย ของเรานะครับ ที่เทรดมา สอง วันแล้วจะต่อยอดไปได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเทรดกันเลยครับ เราเจอแนวต้านเล็กๆนะครับ ตรงนี้มันยังไม่ได้เข้าเทคนิค Fractal หรอก แต่ว่ามันเป็นแนวต้านที่มันสามารถกลับตัวลงได้นะครับ ผมก็เลยออกออเดอร์ sell ไปนะครับ ในไม้นี้นะฮะ เรียกอยู่เส้น grid พอดีด้วย เส้น grid นี้จะเป็นเส้นที่มี volume นะครับ volume ขึ้นหรือ volume ลงเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้หรอก แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่เทรดเดอร์ส่วนมากจะครับจะเป็นจุดตัดสินใจนะครับ ว่ามันจะ break out หรือมันจะกลับตัวได้นั่นเองนะครับ เป็นแนวต้านด้วยเป็นเส้น grid ด้วยนะครับเนี่ยตัดสินใจนะครับ เทขายกันมาละโอเค สาม สอง หนึ่ง win นะฮะ win นะ รอออเดอร์กันมาสักพักนะเมื่อกี้ บวกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นเส้นถนัดนะ มั่นใจก็เลยใส่เยอะนิดนึงนะฮะ โอ้อันนี้มี buy นะครับ Fractal ไส้เยอะไม่เอานะครับ ไส้เยอะไม่เอาเนาะลงมาชนแนวรับเลยนะฮะ ปั๊บ ขอลักไก่กับเจ้า จี เจ เนี่ยแหละ จี เจ นี่แบบโอ้โห เด้งดีมากนะฮะ โซนรับนะ เป็น Fractal เก่านะฮะ ซึ่งไม่ไม่ควรทำนะ แต่ว่าโอ้โห ราคานี้มันต้องเด้งแล้วล่ะ นะครับ ขออีกไม้หนึ่งลักไก่นะ นั่งรอมาประมาณเรียกว่า สิบห้า นาทีนะครับ ใช้เทคนิคนอกความตั้งใจนะ <laughs> นิดนึงนะครับ แต่ว่าโอ้โห กว่าจะได้เข้าแต่ละออเดอร์เห็นไหมว่ามัน นี่ว่าใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่าแบบเปิดปุ๊บเทรดปั๊บนะ เด้งนะฮะจุดเด้งนะครับหนึ่ง win ทั้งสองออเดอร์เลย ยังเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดนะครับ เหลืออีกห้าวิ เออ อย่าเพิ่งได้ใจ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเรียนเทรดฟรีนะครับ ไม่ต้องรอคลิปลงอาทิตย์ละคลิปนะฮะ ตอนนี้นะครับเรามีกลุ่มสอนเทรดฟรีนะครับ ที่จะมีไลฟ์สดตามตารางมีโค้ชหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมที่เป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยที่ผมเรียนรู้มาจากเขานะครับ มาสอนและพาเทรดตามสัญญาณให้ทุกวันนะครับ เพียงแค่คุณนะครับ เปิดพอร์ตกับ เก้า Expert เติมเงินขั้นต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เราจะเทรดหรือไม่เทรดก็ได้ ซึ่งมันคุ้มค่ามากนะครับ ค่าตัวโค้ชแต่ละคนเนี่ยมูลค่าหลักแสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับโอกาสมาถึงแล้วครับ ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ ไปเรียนเทรดฟรีและทำกำไรในไลฟ์สดรับสัญญาณฟรีพร้อมกันครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างจอได้เลยนะครับ สแกนเลยครับ สแกนแล้วไปชมคลิปกันต่อครับ โอเคครับ สวยครับ ได้ไม้สองแล้ว ซึ่งจริงๆนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆทุกคนนะว่าการรอกราฟนานๆ โดยที่ไม่ได้มีออเดอร์เทรดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเทรดเดอร์มืออาชีพที่ผมรู้จักเนี่ยบางวันเขาก็ไม่ได้เทรดด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามานั่งดูกราฟแล้วมันก็ไม่เป็นใจกับเทคนิคที่เขาจะเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนครับ อันนี้ผมเนี่ยรอ สิบห้า นาทีไม่ได้เทรดก็ถือว่าใจร้อนแล้วนะ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะ บางทีเราอาจจะมานั่งรอกราฟ รอสัญญาณหรือรอเงื่อนไข เป็นชั่วโมงไม่ได้เทรด มันก็คือสิ่งที่เราเสียไปคือไม่ใช่เงินครับ อดทนกับตัวเองในความที่สร้างวินัยกับตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า เพราะถ้าเราเสียโอกาสนะครับ มันก็ยังดีกว่าเสียตังค์ ไม่เทรดมันก็ไม่เสี่ยงแล้วมันก็ไม่เสียนะครับผม ไปต่อ ยู แคท โอ้ ยู แคท มานะครับ อันนี้ Fractal มาละ ขอปิดเขียวเถอะแท่งนี้ ปิดเขียวผมจะ sell นะฮะ จริงๆ ถ้าตามอันนี้ก็แท่งนี้ก็น่าจะ win แล้วนะครับ แต่เราเข้าไม่ทันแล้วนะ มันจะเร็วนิดนึง เพราะมันจะมา delay ย้อนหลังประมาณ สอง แท่งนะ บางทีมันมาเลย แต่ถ้า สอง แท่งมันไม่ใช่เป็นแท่ง confirm มันก็สามารถหายได้นะครับ แต่ถ้ามันเกิน สอง แท่ง สาม แท่งไปแล้ว มันก็จะไม่หาย แต่มันสามารถหายหายได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวัง ต้องลงแล้ว ไป ราคาดี โอ้โห ราคาโดดเฉย โอ้ my god ต้อง win โอ้โอเค ลงแรง อันนี้เล่นเสี่ยงไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราตั้งใจซื้อราคานี้ แต่มันร่วงเร็วครับ ภายในวิเดียวเนี่ย volume มันมานะครับ win แล้วเห็นไหม Fractal อยู่ด้านบนนะครับ ไม้แรกเราไม่ได้เรามาเล่นไม้สองกลางแท่ง สามไม้แล้ววันนี้สุดยอด yes รู้สึกฟินกับตัวเองมากนะครับ เพราะว่าเออเราเล่นมา สาม วันเนาะ ตอนนี้พอร์ตเราเติบโตมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม จาก หนึ่งพัน มาเป็น สองพัน แล้วครับ ขยายพอร์ตมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าต่อไปเนี่ย ถ้าเราจะเล่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็สามารถขยายได้ถึงไม้ละ สองร้อย บาทแล้วนะฮะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงกลางหรือเสี่ยงต่ำก็เล่น หนึ่งร้อย เท่าเดิมเนาะ ไม่เสียหายนะ เพราะว่านี้เราตั้งทุนต่ำไว้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดูวันถัดไป เดี๋ยววันนี้ผมไปพักผ่อนก่อนนะครับ นี่ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ